สวัสดีครับ ร้านเกรียงไกรอาหารสัตว์และร้านหนองบัวอาหารสัตว์นะครับผมวันนี้มานำเสนอนะครับ สุ่มไก่นะครับสุ่มไก่สานลาย ข้าวหลามตัดนะครับผมรูปร่างลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับผม ก็ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ไม่ว่าจะขังไก่ชนไก่ บ้านหรือขัง ไก่อเนกประสงค์เลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับใครที่มีเลี้ยงไก่ชนนะครับก็ไม่ควรพลาดที่จะมีสุ่มสวยๆเอาไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับผม สำหรับหัวสุ่มนะครับผมก็ จะออกไปในลาย ลายสามก้านนะครับผม หนึ่งสองสามนะครับผม หนึ่งสองสามนะครับ ออกไปทีละสามแบบนี้นะครับ ถ้าถ่ายตรงๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง แข็งแรงมากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ไปขี่ให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไง ไปเดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูนะครับ ครับผมสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับสุ่มไก่ ลาย ข้าวหลามตัด สานลายแบบนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ครับผม ร้านอยู่อำเภอหนองบัวและอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม สนใจเข้ามาดูของจริงได้ที่ร้านนะครับผมยินดีบริการครับขอบคุณครับ